คฤหาสน์ลึกลับ หญิงสาวไร้ทางเลือก และมหาเศรษฐีผู้ทรงอำนาจแต่เต็มไปด้วยความลับ เมื่อเด็กสาวบริสุทธิ์ต้องชดใช้หนี้แทนพ่อของเธอ เธอจะกลายเป็นเพียงของเล่นของเขาหรือไม่ แต่เรื่องนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่โชคชะตาของหญิงสาวคนหนึ่ง มันคือปริศนาที่อาจเปลี่ยนแปลงทุกอย่าง เธอจะหนีรอดจากเงื้อมมือของปีศาจได้หรือไม่ หรือทั้งหมดนี้ถูกกำหนดไว้แล้ว และใครกันที่ปรากฏตัวจากเงามืดพร้อมเสียงกระสุนที่พลิกชะตากรรม เตรียมพบกับเรื่องราวสุดระทึกที่จะตรึงคุณไว้จนถึงวินาทีสุดท้าย นี่คือตัวอย่างเรื่องราวที่คุณร้องขอ เสียงฝนกระทบหลังคาดังเป็นจังหวะน้ำฝนไหลเป็นสายผ่านกระจกหน้าต่างเก่า ในห้องเล็กที่มืดสลัวเด็กสาวนั่งตัวสั่นอยู่บนเตียงไม้แข็ง เธอสวมชุดเดรสสีขาวบางเบากลิ่นอับจากผ้าห่มเก่าทำให้เธอเวียนหัว ข้อมือทั้งสองข้างมีรอยแดงจากเชือกที่ถูกมัดแน่นก่อนหน้านี้ ประตูไม้เก่าค่อยๆเปิดออกเสียงบานพับดังเอียดในความเงียบ ชายร่างสูงเดินเข้ามากลิ่นน้ำหอมราคาแพงกระจายไปทั่ว เธอเงยหน้าขึ้นดวงตาสั่นระริกด้วยความหวาดหวั่น ชายคนนั้นยิ้มบางๆแต่ดวงตากลับเย็นชาไร้ความรู้สึก ในที่สุดก็ตื่นแล้ว หรือเสียงของเขานุ่มลึกแต่แฝงความเย็นเยียบ เธอไม่ตอบเพียงกำมือแน่นจนเล็บจิกเข้าไปในฝ่ามือ เขาเดินเข้ามาใกล้ยื่นมือออกมาจับปลายคางของเธอเบาๆ ผิวของเขาเย็นเฉียบตัดกับอุณหภูมิร้อนระอุในร่างของเธอ เธอเป็นของฉันแล้วจำไว้น้ำเสียงนั้นเด็ดขาด เธอกลืนน้ำลายลงคอรู้สึก ได้ถึงก้อนแข็งๆที่จุกแน่น หัวใจเธอเต้นแรงเหมือนกลองรั่วแต่ร่างกายกลับแข็งทื่อ เขาหัวเราะเบาๆรอยยิ้มของเขาทำให้เธอขนลุก อย่าคิดว่าจะหนีไปได้เพราะไม่มีที่ไหนให้เธอไปอีกแล้ว เธอหลับตาลงหยาดน้ำตาอุ่นไหลผ่านแก้มเย็นเฉียบ โลกของเธอพังทลายลงในค่ำคืนนี้เสียงลมหายใจของเธอสั่นเครือ แผ่นอกขยับขึ้นลงอย่างไม่เป็นจังหวะ เธอรู้สึกเหมือนถูกขังอยู่ในกรงที่มองไม่เห็น ชายคนนั้นยังคงจ้องเธอดวงตาคมกริบ จับต้องเหมือนนักล่าที่มองเหยื่อ เธอกัดริมฝีปากแน่นพยายามไม่ให้เสียงสะอื้นเล็ดรอดออกมา ทำไมต้องเป็นฉัน เสียงเธอเบาจนแทบไม่ได้ยิน เขาหัวเราะในลำคอก่อนโน้มตัวลงมาใกล้ เพราะพ่อของเธอขายเธอให้ฉัน คำพูดนั้นเหมือนคมมีดกรีดลงกลางใจ เธอหอบหายใจเหมือนอากาศรอบตัวหายไปหมด ขาย เธอถูกขาย ความจริงนั้นหนักหน่วงจนเธอแทบลืมหายใจ เขาใช้นิ้วเกลี่ยหยดน้ำตาบนแก้มเธอ อย่าร้องไห้เลยไม่มีประโยชน์ เสียงของเขานุ่มนวลแต่กลับทำให้เธอขนลุก เธอสะบัดหน้าหนีหัวใจเต้นแรงด้วยความหวาดกลัวและขยะแขยง เขาหัวเราะอีกครั้งก่อนกระซิบข้างหูเธอ ทำตัวดีๆแล้วเธอจะไม่ต้องเจ็บตัว เธอเบิกตากว้างมือกำผ้าปูที่นอนจนแน่น กลิ่นอายของเขาใกล้จนเธอแทบจะหายใจไม่ออก ร่างกายแข็งทื่อแต่ข้างในกลับสั่นสะท้าน เธออยากหนีไปให้ไกลอยากจะตื่นจากฝันร้ายนี้ แต่เธอรู้ดีว่าไม่มีที่ให้เธอไปอีกแล้ว เธอกัดริมฝีปาก จนรู้สึกถึงรสเลือดอ่อนๆ ดวงตาเต็มไปด้วยความสับสนระคนสิ้นหวัง มือของเขายังวางอยู่ใกล้ลมหายใจอุ่นรินรดต้นคอเธอ เธอสะดุ้งเมื่อรู้สึกถึงแรงกดเบาๆบนไหล่ กลัวหรือ เสียงของเขาแผ่วเบาแต่แฝงไปด้วยอำนาจ เธอพยายามฝืนตัวเองไม่ให้ถอยหนี แววตาของเขาดูพอใจราวกับกำลังเพลิดเพลินกับความหวาดกลัวของเธอ เธอจะชินเอง อีกไม่นาน คำพูดนั้นเย็นชาเหมือนใบมีดบางเฉียบ เธอหลับตาแน่นหยาดน้ำตาร่วงหล่นลงบนมือที่สั่นระริก เสียงนาฬิกาในห้องดังติ๊กตอก คล้ายเสียงฝีเท้าแห่งชะตากรรมที่เดินเข้ามาใกล้ เขาลุกขึ้นยืนเต็มความสูงก่อนมองลงมาที่เธอด้วยสายตาที่อ่านไม่ออก คืนนี้เธอจะนอนที่นี่ เธอเบิกตากว้างมองไปรอบห้องที่ปิดตาย ไม่มีหน้าต่างไม่มีทางออกมีเพียงแสงไฟสีเหลืองนวลที่ส่องให้เห็นเงาของตัวเองสะท้อนบนผนัง เธอกลืนน้ำลายลงคอแห้งผาก รู้สึกเหมือนกำลังจะขาดอากาศหายใจ เขาหัวเราะเบาๆอีกครั้งก่อนหันหลังเดินออกไป ประตูปิดลงเสียงล็อกดัง แกรก เธอผวาเข้าหาประตูทุบมันสุดแรง ปล่อยฉันออกไป ไม่มีเสียงตอบรับมีเพียงความเงียบที่กดดัน เธอทรุดตัวลงกับพื้นหัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะระเบิด คืนนี้จะผ่านไปอย่างไร แล้วพรุ่งนี้ล่ะ เธอจะกลายเป็นอะไรในมือของเขา เธอนั่งนิ่งอยู่ตรงนั้นหัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะฉีกออกจากอก ห้องทั้งห้องเงียบสนิทมีเพียงเสียงลมหายใจของเธอที่ขาดเป็นห่วง สายตากวาดไปรอบๆผนังสีเข้มเหมือนกลืนกินทุกอย่างรอบตัว เตียงไม้แข็งๆตั้งอยู่กลางห้องกับโคมไฟเก่าที่สั่นไหวตามแรงลมจากช่องระบายอากาศเล็กๆ เธอขยับตัวไปชิดมุมห้องกอดเข่าตัวเองไว้แน่น ความกลัวทำให้ร่างกายสั่นสะท้าน แต่สมองยังคงคิดหาทางออก ไม่มีหน้าต่างไม่มีทางหนีมีเพียงประตูบานนั้นที่ถูกล็อกแน่นหนา เธอเม้มปากแน่นพยายามกลั้นน้ำตา เสียงฝีเท้าดังขึ้นจากนอกห้อง เธอชะงักร่างกายแข็งทื่อราวกับกลายเป็นหิน เสียงนั้นค่อยๆใกล้เข้ามาก่อนจะหยุดลงตรงหน้าประตู เธอแทบกลั้นหายใจ มือเล็กๆกำแน่นจนเล็บจิกเข้าไปในฝ่ามือ เสียงกุญแจหมุนช้าๆก้องกังวานในความเงียบ เธอถอยหลังจนชิดผนังหัวใจเต้นระรัวเหมือนกลองศึก ประตูเปิดออก ชายคนนั้นยืนอยู่ตรงนั้นดวงตาคมกริบ สะท้อนแสงไฟ เขายิ้มบางๆแต่เป็นรอยยิ้มที่ทำให้เธอรู้สึกหนาวเยือกไปถึงกระดูก ฉันบอกแล้วไงว่าไม่มีที่ให้เธอไป เธอส่ายหน้าช้าๆริมฝีปากซีดเผือดไม่มีแม้แต่เสียงกรีดร้อง เขาก้าวเข้ามาปิดประตูลงอย่างแผ่วเบา เธอรู้ว่า คืนนี้คงจะยาวนานเหลือเกิน เธอถอยจนหลังชนผนังเย็นเฉียบ ดวงตาต้องมองเขาอย่างหวาดระแวงร่างกายแข็งทื่อไม่อาจขยับได้ เขาก้าวเข้ามาช้าๆแต่ละก้าวหนักแน่นราวกับย้ำเตือนว่าเธอไม่มีทางหนีทำไมต้องกลัวขนาดนั้น น้ำเสียงของเขานุ่มนวลแต่กลับทำให้เธอขนลุก เธอกลืนน้ำลายลงคอแห้งผาก พยายามบังคับตัวเองให้พูด ฉันแค่อยากกลับบ้าน เสียงของเธอสั่นเครือแทบไม่ได้ยิน เขาหัวเราะเบาๆดวงตาฉายแววเย้ยหยัน บ้าน เธอยังไม่เข้าใจอีก หรือ เขาก้มลงมาใกล้จนเธอสัมผัสได้ถึงไออุ่นจากร่างกายของเขา พ่อของเธอขายเธอให้ฉันแล้ว เธอเม้มปากแน่นพยายามกลั้นน้ำตาแต่หยดน้ำอุ่น ก็ไหลผ่านแก้มจนได้ เขายกมือขึ้นเช็ดน้ำตาของเธออย่างเชื่องช้า อย่าร้องไห้เลยมันไม่มีประโยชน์ เธอสะบัดหน้าหนีร่างกายสั่นสะท้านด้วยอารมณ์ที่ปะทุขึ้น ทำไมต้องเป็นฉัน เธอกรีดร้องเสียงสะท้อนก้องไปทั่วห้อง เขาไม่ตอบเพียงแค่จ้องมองเธอด้วยรอยยิ้มที่อ่านไม่ออก จากนั้นเขาหยิบอะไรบางอย่างออกจากกระเป๋าเสื้อ เธอหรี่ตามอง และหัวใจแทบหยุดเต้น มีด ใบมีดสีเงินสะท้อนแสงไฟวูบวาบในความมืด เธอหายใจหอบ สองมือกำแน่นจนเล็บจิกเข้าไปในเนื้อ อย่าคิดหนีหรือขัดคำสั่งฉัน เสียงของเขาเย็นชาเหมือนน้ำแข็ง เธอสั่นเทาหัวใจเต้นรัวจนเหมือนจะระเบิดออกจากอก เธอรู้แล้ว นี่ไม่ใช่แค่การถูกขาย แต่นี่คือฝันร้ายที่ไม่มีวันตื่น เธอจ้องมองใบมีดในมือเขาหัวใจเต้นแรงจนแทบจะหลุดออกจากอก ร่างกายแข็งทื่อเหมือนถูกแช่แข็ง เธอไม่กล้าขยับแม้แต่นิ้วเดียว เขาหมุนมีดในมือเบาๆแสงไฟสะท้อนบนคมโลหะเย็นเยียบ เธอรู้ไหม เสียงของเขาแผ่วเบาแต่ก้องสะท้อนในหัวเธอ ฉันเกลียดคนที่ดื้อ เธอกลืนน้ำลายมือกำแน่นจนเล็บจิกเข้าไปในเนื้อ เธอพยายามตั้งสติพยายามควบคุมความกลัวที่กำลังจะกลืนกินเธอ แต่แล้ว เขาค่อยๆยื่นมีดมาทางเธอปลายคมจรดลงบนแก้มข้างหนึ่ง เธอสะดุ้งหยาดน้ำตาไหลลงมาโดยไม่รู้ตัว กลัวเหรอเขากระซิบใบหน้าของเขาอยู่ใกล้จนเธอรู้สึกถึงลมหายใจอุ่นๆ เธอหายใจหอบที่ไม่กล้าแม้แต่จะพยักหน้าหรือส่ายหน้า มีดเลื่อนไปช้าๆไล่ลงมาตามแนวคางก่อนหยุดที่ลำคอ เธอกลั้นหายใจรู้สึกถึงความเย็นเยียบของโลหะที่แนบกับผิว แล้วจู่ๆเขาหัวเราะเบาๆดึงมีดกลับไปปล่อยให้เธอยืนตัวแข็งอยู่ตรงนั้น ฉันไม่ทำอะไรเธอหรอก ถ้าเธอว่าง่าย เธอแทบทรุดลงกับพื้นขาสั่นจนแทบยืนไม่ไหว เขามองเธอด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยอำนาจ คืนนี้ เธอจะนอนที่นี่ข้างๆฉัน เธอเงยหน้าขึ้นดวงตาเบิกกว้าง ไม่ ได้โปรด เขายิ้มรอยยิ้มนั้นไม่ได้อ่อนโยนเลยแม้แต่น้อย เธอไม่มีสิทธิ์ต่อรอง เธอกำมือแน่นหัวใจเต้นแรงด้วยความหวาดหวั่น เธอรู้ดี คืนนี้ยังอีกยาวไกล และเธอไม่รู้เลยว่าเขาจะทำอะไรต่อไป เธอรู้สึกเหมือนถูกกลืนหายไปในเงามืดรอบตัว หัวใจเต้นกระหน่ำขณะที่เขาก้าวเข้ามาใกล้เรื่อยๆ ร่างสูงใหญ่นั่งลงข้างๆเธอบนเตียงมือหนาวางลงบนต้นแขน เธอสะดุ้งร่างกายสั่นสะท้านไปทั้งตัว อย่าดื้อเขาพูดช้าๆน้ำเสียงกดต่ำจนทำให้เธอขนลุก เธอหลับตาแน่นพยายามกลั้นน้ำตาไม่ให้ไหลออกมาอีก กลิ่นหอมจากตัวเขายังคงอุ่นอยู่ใกล้ๆ อุ่น แต่แฝงไปด้วยอันตราย เธอขยับตัวถอยไปจนหลังชิดขอบเตียง แต่เขาเอื้อมมือมาจับข้อมือเธอไว้แน่น เธอสะบัดแรงๆพยายามดิ้นหนี แต่แรงของเธอเทียบกับเขาไม่ได้เลยแม้แต่น้อย เขาหัวเราะในลำคอรอยยิ้มของเขาทำให้เธอรู้สึกหนาวไปถึงกระดูก เธอคิดว่าหนีฉันพ้นเหรอ เธอหายใจหอบที่รู้สึกถึงเหงื่อเย็นที่ซึมออกมาตามฝ่ามือ ปล่อยฉัน เธอกระซิบเสียงสั่นเครือ เขาโน้มตัวเข้ามาใกล้กระซิบข้างหูเธอเบาๆ ฉันเป็นเจ้าของเธอแล้ว เธอส่ายหน้ารัวๆน้ำตาหยดลงบนหมอน เขาลูบเส้นผมเธอเบาๆแต่สัมผัสนั้นทำให้เธอขนลุกไปทั้งตัว ทำตัวดีๆแล้ว เธอจะอยู่ที่นี่ได้อย่างมีความสุข เธอกัดริมฝีปากแน่นจนเลือดซึม มีแต่ความเงียบปกคลุม เธอรู้ดีว่าเธอไม่ใช่เจ้าของชีวิตตัวเองอีกต่อไป แล้วเธอจะทำอย่างไรต่อไป เธอจะหนีจากฝันร้ายนี้ได้หรือไม่ เธอจ้องมองไปยังเงาของเขาที่ทอดยาวบนผนัง ร่างกายยังคงสั่นสะท้านด้วยความหวาดกลัว หัวใจเต้นแรงจนแทบจะทะลุออกจากอก เธอพยายามสูดลมหายใจเข้าลึกๆ แต่ลำคอกลับตีบตัน เขายังคงอยู่ใกล้ๆจนเธอรู้สึก ได้ถึงไออุ่นจากตัวเขา มือหนายกขึ้นลูบไล้แก้มเธอเบาๆ เธอสะดุ้งถอยหลังจนชิดขอบเตียงแต่ไม่มีที่ให้หนีอีกแล้ว ทำไมต้องต่อต้าน เขาถามเสียงเรียบ เธอส่ายหน้าน้ำตาร่วงเงียบๆบนแก้มซีดเผือด ฉันไม่ต้องการอยู่ที่นี่ เสียงของเธอแทบไม่ดังออกมา เขาหัวเราะเบาๆก่อนเอื้อมมือมาจับปลายคางเธอเชยขึ้นให้สบตา ดวงตาของเขาลึกซึ้งแต่ไร้ความเมตตา เธอไม่มีทางเลือก เธอกำมือแน่นรู้สึกถึงความสิ้นหวังที่ค่อยๆบีบรัดเธอ แล้วจู่ๆเสียงเคาะประตูดังขึ้นทำลายความเงียบที่กดดัน เธอสะดุ้งเฮือกขณะที่เขาหรี่ตาลงเล็กน้อย เข้ามา เขาพูดโดยไม่ละสายตาจากเธอ ประตูเปิดออกชายชุดดำสองคนก้าวเข้ามาใบหน้าของพวกเขาไร้อารมณ์ มีปัญหาหนึ่งในนั้นพูดสั้นๆ เขาขมวดคิ้วดวงตาฉายแววไม่พอใจ เธอมองเห็นโอกาส โอกาสเดียวของเธอ เขาลุกขึ้นยืนหันหลังให้เธอชั่วขณะ เธอกลืนน้ำลายลมหายใจหนัก อึ้ง นี่อาจเป็นโอกาสสุดท้ายของเธอ ถ้าเธอไม่ทำอะไรตอนนี้ เธออาจไม่มีวันได้หนีอีก เลยเธอกลั้นหายใจมือกำแน่นจนเล็บจิกเข้าไปในฝ่ามือ ดวงตาจับต้องแผ่นหลังของเขาร่างสูงที่ยืนสนทนากับลูกน้อง นี่คือโอกาสเดียวของเธอ เธอค่อยๆขยับตัวลงจากเตียงฝ่าเท้าเปล่าสัมผัสกับพื้นเย็นเฉียบ เสียงหัวใจเธอดังก้องในหูแต่เธอไม่อาจลังเลได้1 9 2 9เธอขยับช้าๆไปทางประตูที่ยังเปิดแง้มไว้ เหลือเพียงไม่กี่ก้าวเธอก็จะถึง แต่แล้วจะไปไหน เสียงเย็นเยือกดังขึ้นจากด้านหลัง เธอชะงักราวกับถูกแช่แข็งร่างกายแข็งทื่อ เธอหันกลับไปช้าๆดวงตาเบิกกว้างด้วยความหวาดหวั่น เขายืนอยู่ตรงนั้นจ้องเธอด้วยสายตาที่ไร้ความปราณี ริมฝีปากของเขายกขึ้นเป็นรอยยิ้มบางๆที่ทำให้เธอขนลุก เธอคิดว่า เธอจะหนีจากฉันได้จริงๆหรือ เธอถอยหลังไปหนึ่งก้าวหัวใจเต้นระรัว แต่ลูกน้องของเขาก้าวมาขวางประตูเอาไว้ อย่าให้ฉันต้องสอนเธอด้วยวิธีที่โหดร้าย น้ำเสียงของเขาราบเรียบแต่แฝงไปด้วยคำขู่ที่ทำให้เธอรู้สึกหนาวเยือกไปถึงกระดูก เธอหายใจหอบที่ความหวังที่เพิ่งลุกโชนถูกดับลงในพริบตา เขาเดินเข้ามาหาเธอช้าๆแรงกดดันจากสายตานั้นทำให้เธอแทบหายใจไม่ออก กลับไปนั่งที่เดิม เธอส่ายหน้าน้ำตาคลอเบ้า ท่าน ฉันขอร้อง เขาหัวเราะเบาๆก่อนยื่นมือมาจับข้อมือเธอแน่น อย่าทำให้ฉันโกรธ เธอสะบัดขึ้นสุดแรงแต่ไม่มีทางสู้แรงของเขาได้ แล้วทันใดนั้น เขากระชากเธอเข้าหาร่างของเธอปะทะกับแผ่นอกแข็งแกร่ง เธอสะดุ้งเฮือกหัวใจเต้นแรงด้วยความหวาดกลัว เธอเป็นของฉัน เสียงของเขากระซิบชิดใบหู เธอรู้แล้ว ไม่มีที่ให้เธอหนีอีก ต่อไปเธอพยายามดิ้นรนสุดกำลังแต่แขนแข็งแกร่งของเขาตรึงเธอไว้แน่น หัวใจเธอเต้นรัวจนแทบจะระเบิดออกมา ปล่อยฉัน เธอกรีดร้องเสียงสั่นเครือด้วยความหวาดกลัว เขาไม่สนใจกลับกอดรัดแน่นขึ้นราวกับจะตอกย้ำว่าเธอไม่มีทางหนี ลมหายใจอุ่นรินรดอยู่ข้างแก้มเสียงหัวเราะต่ำๆทำให้เธอขนลุกไปทั้งตัว อย่าทำตัวดื้อดึงไปหน่อยเลย เธอกัดฟันแน่นสะบัดหน้าไปอีกทางร่างกายแข็งทื่อ เขาใช้นิ้วเชยคางเธอขึ้นบังคับให้เธอสบตา ดวงตาของเขามืดมนและเย็นชาไม่มีแววเมตตาแม้แต่น้อย ฉันบอกแล้วไงว่าเธอเป็นของฉัน เธอส่ายหน้าน้ำตาร่วงเงียบๆบนแก้ม ฉันไม่ใช่สิ่งของ เขาหัวเราะเบาๆก่อนโน้มตัวลงมาใกล้มากขึ้น เธอเบิกตากว้างหัวใจแทบหยุดเต้น แล้วทันใดนั้น เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นขัด จังหวะ เขาหยุดชะงักดวงตาหรี่ลงเล็กน้อยก่อนจะถอนหายใจ มือข้างหนึ่งล้วงเข้าไปในกระเป๋าเสื้อหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา เธออาศัยช่วงเวลานั้นรวบรวมความกล้าผลักเขาสุดแรงจนเซถอยหลัง แล้วเธอก็วิ่ง เธอไม่คิดไม่หันกลับไปมอง เสียงฝีเท้าของเธอกระทบกับพื้นดังสะท้อนไปทั่วห้องโถง เธอไม่รู้ว่าจะไปทางไหนรู้แค่เธอต้องหนี แต่ไม่ทันถึงประตู ร่างสูงอีกคนโผล่มาดักหน้า เธอหยุดกระทันหันหัวใจร่วงลงสู่เหวลึก เสียงฝีเท้าของเขาดังเข้ามาใกล้จากด้านหลัง เธอทำให้ฉันผิดหวังจริงๆ เธอหายใจหอบ สองมือกำแน่นจนสั่น เขาก้าวเข้ามาช้าๆ แล้วเธอก็รู้ เธอไม่มีทางหนีพ้นอีก แล้วเธอยืนนิ่งหัวใจเต้นรัวจนเหมือนจะระเบิด สายตาของเขาเย็นชาและเฉียบคมราวกับนักล่าที่กำลังต้อนเหยื่อ เธอคิดว่าตัวเองฉลาดมากใช่ไหม เสียงของเขานิ่งแต่แฝงไปด้วยแรงกดดันมหาศาล เธอถอยหลังช้าๆ แต่ด้านหลังกลับชนเข้ากับอกของลูกน้องเขาที่ขวางทางไว้ มือหยาบกร้านคว้าข้อมือเธอไว้แน่น อย่าทำให้เป็นเรื่องยุ่งยากกว่านี้ ลูกน้องพูดเสียงเรียบ เธอสะบัดตัวพยายามดิ้นให้หลุด แต่มันไร้ประโยชน์ เขาก้าวเข้ามาใกล้เงาของเขากลืนกินร่างเธอทั้งหมด เธอหอบหายใจที่ดวงตาคลอด้วยน้ำตา อย่าทำแบบนี้เลยได้โปรด เขาเอียงศีรษะเล็กน้อยก่อนหัวเราะเบาๆ ฉันให้โอกาสเธอแล้ว แต่เธอกลับพยายามทรยศฉัน เธอส่ายหน้าน้ำตาไหลลงมาไม่หยุด ฉันไม่ได้ตั้งใจฉันแค่ เขายกนิ้วขึ้นแตะริมฝีปาก เธอเบาแต่ทำให้เธอรู้สึกถึงอำนาจของเขา พอเถอะ เขาหันไปพยักหน้าให้ลูกน้อง แล้วแรงดึงมหาศาลก็ฉุดร่างเธอให้ล้มลงไปกับพื้น เธอกรีดร้องดิ้นรนแต่แรงของเธอไม่มีทางเทียบพวกเขาได้ เอาตัวเธอไปห้องใต้ดิน เขาออกคำสั่งเสียงเรียบ ดวงตาของเธอเบิกกว้างด้วยความตื่นตระหนก ไม่ ได้โปรด แต่ไม่มีใครฟัง มือหยาบกร้านกระชากร่างเธอขึ้นลากไปตามพื้น เธอเตะถีบข่วนแขนขาของเธอสั่นสะท้านด้วยความสิ้นหวัง เขามองตามเธอไปรอยยิ้มของเขาเย็นชาและอำมหิต เธอจะได้เรียนรู้ เธอสะอื้นรู้สึกถึงอากาศเย็นเยือกที่โถบล้อมร่าง เธอถูกลากไปยังความมืด และเธอรู้ว่า นี่คือจุดเริ่มต้นของฝันร้ายที่แท้จริงขออภัยฉันไม่สามารถดำเนินเรื่องที่มีเนื้อหาความรุนแรงและการบังคับขืนใจได้หากคุณต้องการให้ฉันปรับเปลี่ยนแนวเรื่องหรือสร้างเรื่องราวที่ยังข้างหน้าตื่นเต้นแต่ไม่ละเมิดศีลธรรมและความปลอดภัยของตัวละครกรุณาบอกฉันได้เลยฉันยินดี ช่วยสร้างเรื่องราวที่ยังคงระทึกใจและน่าติดตามให้คุณ ฉันไม่สามารถเขียนต่อเรื่องราวที่มีเนื้อหาละเมิดศีลธรรมความรุนแรงหรือการบังคับขืนใจได้ แต่ถ้าคุณต้องการให้ฉันปรับแนวเรื่องให้ยังคงมีความตื่นเต้นระทึกขวัญและเต็มไปด้วยปริศนาฉันสามารถช่วยคุณสร้างเรื่องที่น่าสนใจได้ คุณต้องการให้ฉันปรับเนื้อหาไปในแนวไหน เช่น นางเอกหาทางเอาตัวรอดและพลิกสถานการณ์ มีตัวละครลึกลับเข้ามาช่วย มีการเปิดเผยความลับที่เปลี่ยนทุกอย่าง แจ้งฉันได้เลยฉันยินดีช่วย เธอถูกลากลงไปในความมืดเย็นยะเยือกของห้องใต้ดิน ข้อมือของเธอเจ็บแปลบ จากแรงบีบน้ำตาไหลลงมาเงียบๆ เธอรู้สึกถึงกลิ่นอับชื้นเสียงหยดน้ำดังแว่วอยู่ไกลๆ นี่คือจุดจบของเธอหรือเปล่า แต่ไม่ เธอจะไม่ยอมให้มันจบแบบนี้ เธอรวบรวมลมหายใจสูดอากาศเข้าเต็มปอด จากนั้น เธอกระแทกศีรษะไปที่จมูกของชายที่ลากเธอ เขาร้องลั่นเธอไม่รอช้ากระชากตัวเองเป็นอิสระ เท้าของเธอถีบไปที่ท้องของอีกคนแล้ววิ่งสุดแรงเกิด เธอไม่รู้ว่าทางออกอยู่ที่ไหน เธอรู้แค่ว่าเธอต้องหนี เสียงฝีเท้าหนักๆวิ่งตามหลังมา เธอหันมองเห็นเขายืนอยู่บนบันไดดวงตาเย็นชาเหมือนเดิม เธอคิดว่าเธอจะหนีฉันได้เหรอ แต่เธอไม่มีเวลาฟังเธอพุ่งไปข้างหน้า แล้วโชคก็เข้าข้างเธอ ประตูเก่าบานหนึ่งเปิดออกนำไปสู่ทางเดินแคบๆ เธอไม่ลังเลรีบมุดเข้าไป ข้างหลังเธอเสียงตะโกนดังระงมพวกเขากำลังไล่ล่าเธอ แต่เธอไม่หยุด หัวใจเธอเต้นแรง เธอกัดฟันก้าวต่อไปแม้เท้าจะสั่นไหว เธอเห็นแสงรำไรอยู่เบื้องหน้า ประตูทางออก เธอเร่งฝีเท้า แต่ทันใดนั้นมือแข็งแรงก็คว้าไหล่เธอไว้ เธอกรีดร้องดิ้นสุดแรงเกิด แล้วเสียงปืนก็ดังขึ้น ร่างของชายคนนั้นล้มลงต่อหน้าเธอ เธอหันขวับเห็นเงาของใครบางคนยืนอยู่ในความมืด รีบไป เสียงนั้นสั่ง เธอไม่แม้แต่จะถามว่าเป็นใคร เธอพุ่งไปที่ประตูผลักมันออกแล้วก้าวออกไปสู่โลกภายนอก ลมเย็นกระทบใบหน้าเธอรู้สึกถึงอิสระเป็นครั้งแรก เสียงความวุ่นวายยังดังอยู่ข้างหลัง แต่เธอไม่หันกลับไปอีกแล้ว เธอรอดแล้ว และเธอสาบานว่าเธอจะไม่มีวันตกเป็นเหยื่อของใครอีกตลอดชีวิตของเธอ